เรียนเพลิน Learn and Fun by ครูออน สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ก่อนอื่นครูออนก็ต้องขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ แล้วก็ Happy New Year เด็กๆที่น่ารักและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะก็มีโรคโควิดกลับมาอีกแล้วนะคะทำให้เราเนี่ยยังไปโรงเรียนไม่ได้เนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าครูออนเนี่ยก็จะมาสอนเด็กๆผ่านทางวิดีโอแทนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้นะครูออนก็มีเรื่องจะมาสอนเด็กๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีและการสื่อสาร น่าสนใจใช่ไหมล่ะ ครูออนมีใบงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราไปรู้กันเลยดีกว่าว่าเทคโนโลยีกับการสื่อสารเนี่ยมันคืออะไร เทคโนโลยีและการสื่อสาร เทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ ก็คือการติดต่อสื่อสารหรือการส่งข้อความนั่นเอง โดยการส่งข้อความเนี่ยก็จะต้องมีผู้ส่ง และผู้รับ เครื่องมือที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารเนี่ยก็มีมากมายเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเด็กๆรู้จักไหมคะว่าคืออะไร สิ่งนี้เรียกว่าซองจดหมาย เด็กๆอ่านอีกครั้งนะคะ ซองจดหมาย เก่งมากค่ะเด็กๆ อย่างที่สองนะคะ คือโทรศัพท์ อ่านอีกครั้งค่ะ โทรศัพท์ เด็กๆที่บ้านคงจะมีกันทุกคนเลยจริงไหมคะ ต่อไป 3 โทรทัศน์ อ่านอีกครั้งนะคะ โทรทัศน์ หรือที่เราเรียกว่าทีวีนั่นเองค่ะ 4 คอมพิวเตอร์ อ่านอีกครั้งค่ะ คอมพิวเตอร์ 5 หนังสือพิมพ์ อีกครั้งนะคะ หนังสือพิมพ์ 6 วิทยุ อ่านอีกครั้งนะคะ วิทยุ เด็กๆเคยเห็นเจ้าเครื่องนี้บ้างหรือเปล่าคะ ถ้าบ้านใครมีลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ ว่าเจ้าเครื่องนี้หน้าตาจริงๆนั้นเป็นอย่างไร เรามาทบทวนอีกครั้งนะคะ ซองจดหมาย โทรศัพท์ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ หนังสือพิมพ์ และวิทยุ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ท่องตามครูออนกันบ้างหรือเปล่า เห็นไหมคะว่าเทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งของรอบตัวเราทั้งนั้นเลย ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ รับรองว่าครูออนมีเรื่องสนุกๆมาสอนเด็กๆอีก ที่สำคัญอย่าลืมทำใบงานที่ครูออนให้ไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย